สวัสดีค่ะ กลับมากับ unbox ก็คือเราอะสั่งเคกิไปค่ะ คือ pre-order คือด้วยความที่แบบตอนแรกอะก็กะว่าจะมาซื้อที่ตอนมันแบบเข้าช็อปอนิเมะที่ไทยใช่ไหมแต่แบบว่าซื้อไม่ทันรอบแรก
รอบสอง
แล้วพอรอบสองที่มันเข้าอะก็คือมันเข้าวันศุกร์ก็ไม่ได้ไปไง แล้วก็คือแบบมันเห็นคนพูดว่าแบบหมดตั้งแต่ชั่วโมงแรกก็คือแบบ hot มาก ก็คือไม่รู้ว่าเอาเข้ามาน้อยหรือว่าอะไร แล้วก็คือแบบเหมือนในเว็บแบบมันก็เหมือน restock ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนให้กดเพิ่มอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เลยแบบไป ให้ร้านอะกดให้ค่ะ ก็เลยสั่งมาเพิ่ม ก็คือแบบไม่รอซื้อที่อนิเมะแล้วซึ่งมันคงไม่มีวันได้
ไปไม่ทันเขา
ไปไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้นั่นแหละ แล้วก็เลยสั่ง กับร้านในทวิตเตอร์ไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงแล้วก็คือแบบเอาพี่ชูอันเก่า พี่ชูคือแบบอยากได้พี่ชู secret อะ ก็คือเราสั่งไป5อัน 1 2 3 4 5โอ้ยวิงวับเวอร์พี่ชู พี่ชูคะพี่ชูสักอันนะสักอันนะ ซูมเหยียบก่อนเอานี้ เฮ้ยสีม่วงอ่ะ สีม่วงอ่ะ เฮ้ย สักอันมาอันแรกเลยอันที่กูเล็งขอไปดูข้างหลังก่อน จริงเหรอ Oh my god ร้องไห้พอเลิกเปิดแล้วพอ
กูขอเปิดนี้ก่อน
ล้อเล่น ไอ้ secret เหรอ ขอดูข้างหลังแป๊บนึงขอดูข้างหน้าแป๊บนึงอุ้ยตอนแรกเห็นไกลๆดูว่าแบบอ๋อนี่คือผมยาวอ๋อไม่ใช่เป็นสายคล้องแว่น Oh my god โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักทุกคนเลย หยิบเพิ่ม แกะเพิ่มคือแบบคุ้มมากร้านดูดีมาก Oh my god ร้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คือแบบข้างหน้าคือไม่มีความแตกต่างอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
อยู่ข้างหลัง ลูกา
น่ารัก
อันนี้ธรรมดา
น่ารัก
ลูกา
สีฟ้าเหรอ
เหมือนจะ
อ่ะ
ว้าซื่อ
อ๋ออันนี้แบบธรรมดาคือแบบมิต้า
โอ้ยแม่งมือดีมากแบบไม่ซ้ำมือดีแบบไม่ซ้ำเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย ร้านมือดีมากเลยอะร้านมือดีมากเลยอะ
เยี่ยม
เอ้
เยี่ยมมาก
ยเอ้ยเหนียวเอ้ย
นี่
ได้ซ้ำคือขาดอีกคนเดียวอีกคนเดียวจริงๆอ่ะอีกคนเดียวจริงๆ เย
แต่ที่เห้นือสิ่งอื่นใดก็คือ
คือแบบได้ secret มา2อันแล้วก็อันนี้เป็นแบบธรรมดาก็คือ ถือว่าร้านมือดีมากก็คือแบบ วอล์ก2ใบแต่ว่าก็ไม่ซ้ำเพราะว่าได้พี่ชูได้ไอซ์แล้วก็ได้ลูก้า ส่วนอันนี้คือได้จาก official ไม่มี <laughs> ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มี แต่สองอันนี้มี แต่เราก็แบบหยิบมาก็คือได้มาเลยสองอันเลย
คือมือดีมากอะรอบแรก
รอบแรก
แล้วหลังจากนั้นคือไม่ได้ละหมดพอ
หมดแหมจะให้สตรี5อันก็เวอร์ไปปะ
จริง ก็จริง
ให้คนอื่นเขาบ้าง
คือแบบตอนแรกอะที่เห็นคนแบบว่าคนที่เขาแบบซื้อที่อนิเมะอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็แบบก็คุยกันว่า secret อะมันออกยากออกง่ายขนาดไหนอะไรเงี้ยคนก็พูดว่าก็ไม่ได้ออกยากมากนะคะอะไรอย่างงี้ แต่มิต้าอยู่ไหนมิต้า มิต้า โอเคเราจะ
รอทำเพจ
คือจริงๆตอนนี้รอตุ๊กตาใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราอะรู้สึกว่าเราอะกดวันแรกที่เว็บมันให้ซื้อ
อืม
แต่เราอะไปซื้อเว็บ EN ไม่ได้ซื้อเว็บ JP แล้ว
มันก็ไม่ส่งสักที
มันไม่ส่งสักทีคือถ้าส่งอะมันจะมีเมลเด้งมาบอกว่าส่งของแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่า คือตอนเนี้ยเหมือนในญี่ปุ่นอะเขาส่งของแล้วได้ของแล้วใช่ไหมแต่เว็บ
อืมอืม
EN อะคือคนก็พูดว่ามันจะส่งของช้ากว่า
อืม
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะช้าอะไรขนาดนี้คือแบบนี่ฉันสั่งวันแรกนะแต่
อืม
ช่างมัน <laughs> ก็เราทำอะไรไม่ได้นะคะ
อืม
เราก็จะทำใจ ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจ
เออ
เดี๋ยวจะ รอตุ๊กตามาแล้วจะมา unbox อีกทีหนึ่ง ก็คือในตุ๊กตา ก็สั่ง
เคจิ
เชกิไป2อัน
อืม
แล้วก็สั่งตุ๊กตาก็คือสั่งพี่ชูกับมิต้าแล้วก็สั่ง
แล้วก็ standee
standee ของลูก้า
อืม
แล้วก็ซื้อเชกิอีก2ใบ
อืม
แค่นี้แต่เห็นเขาบอกว่าคือตอนนี้เหมือนมันมี
อืม
restock ตุ๊กตาให้ pre-order ใหม่ซึ่งราคาแพงขึ้นก็แบบ
อืม
เอาทุกเม็ดจริงๆเอาทุกเม็ดคือก่อนที่เราจะสั่งรอบที่
อืม
luxiem อะก็คือเราอะไปส่องเว็บมาก่อนใช่ไหมแบบตอนนั้นอะเหมือนเป็นลาสุไลฟ์ที่เป็นแบบรอบครึ่งปีเอ๊ะ1ปีหรือครึ่งปีนั่นแหละแล้วก็คือแบบ
ค่าส่งอืม
เราก็ไปดูว่าอ๋อถ้าเรากดราคาประมาณนี้ที่มันจะได้ secret อะมันจะแบบค่าส่งเท่าไหร่ซึ่งก็คือแบบราคาค่าส่งก็โอเคแต่พอวันที่มันเปลี่ยนมาเป็นวันแรกที่ให้ซื้อ luxiem อะค่าส่งอะเพิ่ม
ค่าส่งเพิ่มขึ้น
แบบรู้เลยอะรู้เลยว่าเธอแบบหากินกับตรงนี้ <laughs> นิสัย
อืมอืม
ช่างมันสุดท้ายเราต้องสั่งอยู่ดี พอบ่นเยอะไปแล้วแค่นี้แล้วกันเอาไว้เจอกันตอน unboxing ของรอบ puppet อีกทีนึงนะคะ bye bye แล้วก็จะสุ่ม2อัน นะคะ ตึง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 วิต้าเหรอวิต้าเหรอ ไม่แม่นะอีเหี้ยครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตที่คุณทำได้นะคะ ขอบคุณแต่ถ้ากูไม่ได้เป็นกูกูทำไงเหรอขอบคุณคุณกุศลอะไรก็ไม่รู้แล้วถ้ากูไม่ได้เป็นกูกูทำยังไงเหรอ เหมือนกับไอซ์ทำไมกูมีดวงกับไอซ์จังเลยอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักทางแหลมมากลูก มีแก้วด้วย ไม่ฟัง คนจิ๋ว สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะกล่องnijisanji ที่รอมาเนิ่นนาน
รอมาแสนนาน
คือจริงๆอ่ะแบบว่าเราอัดใหม่เพราะว่าเสียงในคลิปแบบว่าค่อนข้างจะลมตีเยอะนะคะก็เลยแบบมาอัดใหม่นิดนึงแต่ว่านั่นแหละก็จะมาเปิดกล่องnijisanjiอันนี้เป็นรอบที่ pre เป็นแบบเหมือนตุ๊กตามันก็เลยจะ pre นานนิดนึงแต่ว่าเหมือน มัน delay ด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเชกิมันหมดมันจะต้องแบบใช้เวลาอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างนี้ในการส่งก็เลย delay แต่ทีนี้เหมือนแบบว่าผ่านไปแล้ว1เดือนก็คือยังไม่ส่งเราอ่ะก็เลยเมลไปถามว่าแบบเมื่อไรจะส่งให้ฉันจ้า <laughs> แล้วเขาก็เลยแบบว่าตอบกลับมาว่าแบบเดี๋ยวจะรีบส่งให้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าไม่ทักไปมันก็จะไม่รู้ตัวเลยสินะ
ใช่
นิติ
เร็วเร็วเร็ว มีเกือบได้ต้องเมลไปใหม่แล้วโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เหลือต้องเมลไปแล้ว
น่ารัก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 
กูไม่กล้าฉีกเลยอ่ะมีวิธีที่แบบว่า
ไม่ต้องหรอก
แบบไม่ฉีกปะ อ่ะมีลูก
ว้าว
แกะเลยก่อนเลยเอาไว้การ์ดก่อนแล้วกันนะโบนัสจาก นิช ครั้งที่เราได้ลูก้า ครั้งนี้
ถ้าซ้ำก็คือแบบมันสีแดงหมดได้พี่ชูเหรอพี่ชูจริงเหรอจริงเหรอร้องไห้ร้องไห้ โอ้สมแล้วกับการรอคอยในครั้งนี้
ทำถูกแล้วที่รอทำถูกแล้วแหละที่รอ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากที่สุด
ต่อไปอันนี้ฉีก ด้วย
จริงเหรอเย้เอาไว้งั้นแหละเอาไว้งั้นแหละ ได้ secret ไหมไม่
ไม่โหขนาดรอบนี้ยังมี secret อยู่อีกเหรอ
เออไม่มันก็ผลิตใหม่เรื่อยๆไง
ก็ล่อเรือนกูไปเรื่อยๆไง
เออ